อยากประสบความสำเร็จในธุรกิจประกันภัยต้องทำยังไงนะ ไม่ยากเลย คุณพร้อมที่จะถอดตัวโขนตัวเองไหม คุณพร้อมที่จะแสดงตัวออกไหม คุณไปเจอคน อย่างน้อยๆคุณก็ต้องบอกว่าคุณทำธุรกิจอะไรเพื่อให้เขารู้จักคุณ บางครั้งเรายังอยากจะลงสื่อโฆษณาเลยต้องมันไม่แพงมาก นะทุกธุรกิจอะลงโฆษณากันนะบางสื่อลงกันทีเดือนเป็นล้านๆเราไม่ต้อง เราตัวเองไปคุยกับเขา ถอดหัวโขนเลยเราจะมีตำแหน่งอะไรต่างๆช่างมันวันนี้เราไปคุยเขาเพื่อไปบอกเขาว่าเราเป็นคนขายประกันรถยนต์ประกันวินาศภัยหรือประกันชีวิตเราบอกก็เลย ให้เขาเตรียมตัวให้เขารับรู้เลย อย่างน้อยๆนะตอนนี้เขายังไม่ใช่เป็นลูกค้าเราเขารู้จักเราละ เราเป็นคนนักขาย อีกสัก1 ปี 6 เดือน 3 เดือน บังเอิญเขา มีสินค้าที่ต้องซื้อประกัน เขาก็อยากจะถามคุณว่าวันนั้นที่คุณมาบอกว่าคุณเป็นตัวแทนขายประกันรถยนต์เนี่ย เงื่อนไขตรงนี้เสนอมาสิ ถ้าเราถูกกว่าเสนอไปถูกกว่าเขาจะหนีกันไปไหน เพราะฉะนั้นคุณต้องเริ่มถอดหัวโขนแล้วคุยกับคนทุกคนเลยไม่ต้องขี่ม้า อ้อมค่ายนะฮะ เข้าไปถึงไม่ต้องเสียเวลาเลยไม่ต้องไปเจอลูกค้าแล้วก็พูดเรื่องอื่นต่างๆบอกตรงเลยวันนี้มา เพื่อจะมาคุยคุณมาชักชวนคุณอ่ะให้มาซื้อประกันผ่านเราหรือมาเป็นสมาชิกของศรีกรุงโบรกเกอร์ แล้วมันดียังไงอ่ะ อย่างน้อยๆถูกกว่า คุณเป็นลูกค้าเราคุณต้องจ่ายเบี้ยประกันสมประเภทหนึ่งอ่ะคุณต้องจ่ายเบี้ย 20,000 อ่ะ แล้วมาเป็นสมาชิกศรีกรุงคุณจ่ายเหลือ17,000 กว่าถูกกว่าไหม ถ้าเกิดถูกกว่าใช้บริการเราดิถ้าเกิดแพงกว่าซื้อที่เก่า ไม่เสียหายเลยใช่ไหม เพราะคุณต้องมั่นใจว่าถูกกว่า แล้วก็ สร้างรายได้ด้วย ในเมื่อคุณคิดว่าสินค้าเราถูกกว่าคุณบอกต่อสิ คุณบอกต่อ ศรีกรุงก็จ่ายคุณค่าแนะนำ 1% คุณก็มีรายได้นะผมก็มีด้วย ผมมีตำแหน่งอาจจะเป็นระดับ5ผมได้ 1% ได้ 3% นะ เพราะฉะนั้นหัวโขนคุณถอดออกมาเลย คุยกับทุกคน นะ แต่ที่มีรถแรกๆก็ได้หรือไม่จำเป็นไม่มีรถก็ได้คุย คุณคุยทุกวัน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  จะเกิดความชำนาญ แรกๆเขาก็ถามคุณอาจจะตอบไม่ได้คุณก็ถามผมหรือแผนก LINE แอด24 ชั่วโมงเลยคุณถาม แล้วก็ตอบคุณได้คุณก็ไปตอบลูกค้า นับวันนับวันคุณก็เกิดความชำนาญชำนาญชำนาญนะจนเรียกว่าเก่ง สังคมยอมรับคุณเป็นคนเก่ง คนเก่งได้ก็ต้องตามมาเป็นเรื่องปกติเพราะนั้นธุรกิจนี้ง่ายนิดเดียวแค่ถอดหัวโขนแล้วไปคุยกับคน เท่านั้นเองจบง่ายๆสังคมยอมรับมีรายได้แหละเป็นแสนแหละโอเค